สวัสดีครับวันนี้ก็จะคุยเรื่องธรรมะนาทาีสั้นๆนะเป็นคำถามของดรออยเกี่ยวกับเรื่องอภิธรรมนะเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าหาไทยวัตถุคำว่าหาไทยวัตถุเนี่ยนะนี่ยเขาเอาตำรามาให้เห็นว่าพระพุทธโฆษาจารย์ในวิสุทธิมักเขาบอกว่าไอ้ก้อนเนื้อดันซ้ายเนี่ยที่ปิดกอ่อขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าหาไทยวัตถุ เป็นที่ตั้งของมโนวิญญาณอันนี้ว่าในวิสติมักนะครับเขาเข้าใจว่าก็ยางก็อย่างที่เราเข้าใจกันว่าหาไทยวัตถุเนี่ยนะครับเป็นที่ตั้งของมโนวิญญาณนี่ว่าว่ามาในวิสติมักและบอกว่าเป็นก้อนเนื้อเนี่ยไอ้คำว่าก้อนเนื้อด้านซ้ายเนี่ยเขาเข้าใจว่าคนที่เขียนตำราที่เนี่ยบอกว่านี่คือคือหัวใจคือก้อนเนี่ยแล้วก็มาอีกยุคหนึ่งก็บอกว่า ไอ้หัตวัตถุก็คือตัวสมองสมองเพราะงั้นแล้วเนี่ยไอ้ความเข้าใจอย่างนี้แหละมันเป็นความเข้าใจเขาเรียกว่าด้วยจักกะความคิดไม่ได้เข้าใจด้วยหนทางแห่งธรรมนะครับหนทางแห่งธรรมที่เข้าไปร้อยเรียงด้วยเหตุและปัจจัยอย่างที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรสัสรู้แต่เกิดมาจากอัาจารย์เนี่ยเอาภาษาเอามาตีกันว่าหัยวัตถุก็คือหัวใจแล้วก็พอไหว้ที่วก็หัยวัตถุก็คือสมอง นะครับหาเยวัตถุคือสมองคือมโนโหาเยวัตถุนี่เป็นตัวแทนของสมองอันนี้ขึ้นมาอีกหน่อยนะฮะแต่ว่าความเห็นจริงๆเขาไม่เข้าใจว่าไอ้สมองที่เขาเข้าใจว่าหาทัยวตถตเนี่ยมันเป็นแค่อจยตนะเป็นแค่ช่องต่อเราเคยได้ยินได้ฟังมาไหมว่าเนี่ยทุกอย่างเกิดจากสมองสั่งการสมองไม่ได้สั่งการนะครับสมองอมันมีหน้าที่คิดวิเคราะห์แยกแยะเท่านั้นเองนี่คือหน้าที่ของสมอง มันมีวิญญาณใช้ช่องต่อทางสมองนในการคิดจำแนกวิเคราะห์แยกแยะไม่ได้เกิดจากการสั่งการจากสมองเพราะสมองนี่มันเป็นแค่ช่องต่อของอายตนะตัวหนึ่งแล้วก็ไม่มีใครค้นพบตรงนี้ด้วยดีที่ผ่านมาเ,เข้าใจว่าสมองคือคือตัวสั่งการทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหาไทยวัตถุอนนี้คราวนี้เนี่ย อะไรคือตัวสังการตัวสังการเนี่ยมันคือวิญญาณนะครับที่มันไปปรุงแต่งตามเหตุปัจจัยผ่านสมองทาให้คิดวิเคราะห์แย,แย่ๆผ่านดวงตาทําให้เกิดเข้อเล็จกจักรสุคือรู้นั่นรู้นี่จากตาที่เห็นเกิดสังการไปทางหูรู้นั่นรู้นี่ในสิ่งที่ได้ยินมันเกิดจากวิญญาณไปนํามาจากผวงังผวังก็ไม่ใช่สมองผวังเนี่ยมันเป็นผวงังจิตก็คือเป็นพลังงานที่มันบันทึกสิ่งต่างๆนะครับที่เราเรียกว่าจิต วิญญาณนะครับไม่เกี่ยวมโนโเลยนะไม่ไม่เกี่ยวกับเจตสิกเจตสิกก็เป็นหน้าที่ของอาการปรุงแต่งในในระหว่างข้อต่อในวงล้อปฏิจจสมุปบาทนั่นคือเขาเรียวกว่าเจตสิกซึ่งคนก็ไม่เข้าใจเจตสิกคนไปเข้าใจเจตสิกก็คือพัฒนะและเกิดเวทนาเนี่ยตรงนี้เขาเรียวกว่าเจตสิกแต่เวทนามาเป็นตนานามมันก็มีเจตสิกอีกโอ้โหตรงนี้ยิ่งไม่เข้าใจใหญ่เลยครับเพราะมันไม่มีมาในในตำรราพอๆกับเรื่องของหาทยวัตถุ คนสมัยก่อนเขาใจอหาทวัตถุก็คือหัวใจตรงนี้แม้แต่ในวิสุทธิมรรคพระพุทธโคสาจารย์เขาแปลมาโดยบอกโดยพระพุทธโคสาจารย์เมื่อก้าร้อยกว่าปีก็ก็บอกว่าเ <c oughs> นี่ยไอ้ก้อนเนื้อที่ก่อเกิดขึ้นมาตรงหัวโซกโซลเดิน้าย,เ,ยเขาเรียกว่าหาทวัตถุหาทวัตถุเป็นที่ตั้งของมโนวิญญาณน,นี่ครับมันเป็นเรื่องที่แบบว่าคุณต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแนวคิดตรงนี้แล้วนะเพราะว่าไอ้หัวใจเนี่ย มันไม่มีวิญญาณมันไม่มีมโนมันคิดไม่เป็นมันสั่งงานสั่งการอะไรก็ไม่ได้มันเป็น,เป,นเป็นแค่ก้อนเนื้อที่เขาเรียกว่าหัวใจโดยการบีบอัดนะครับแล้วก็ในตำราโบราณเขาจะบอกว่าเนี่ยสมองเนี่ยเกิดขึ้นก่อนปฏิสนธิเกิดขึ้นนะพอวิญญาณทําปฏิสนธิสมองก็จะเริ่มต้นตรงนั้นนะวิญญาณปฏิสนธิขึ้นมาเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลยมันเป็นเรื่องของเกสรเป็นเรื่องของ คำว่าเกสรก็คือสปอร์เลือดที่มันมาเสเปิร์มเนี่ยที่มาปรุงแต่งขึ้นมาตัวแรกที่เกิดขึ้นมาคือหัวใจครับทุบๆไม่ใช่สมองหัวใจเกิดขึ้นก่อนแล้วถึงหลังขึ้นมาแล้วมันมาสร้างสมองใหญ่โตขึ้นวิญญาณใช้วความไอ้ยคนโบร,ราณใช้ความคิดใช้ความคิดในการแบบคิดเอาว่าเอานะครับอืมนะฮะคิดเอาว่าเอาแล้วคราวนี้พอเรามาเข้าใจแล้วเนี่ย เราไปแยง้งไปอะไรกับคนที่คิดเอาว่าเอาแต่โบราณเนี่ยเราแยกงออกมาไม่ได้เพราะเรายังไม่เข้าใจเรื่องอายตนะสาคัญมากท่านท่านต้องเรียนรู้เรื่องอายตนะท่านจะไม่ตกเป็นทาสแห่งความรู้สึกนึกคิดของคนโบราณที่เขาให้ค่าไว้โอเคหมดเวลาแล้วห้านาทีตั้งนานแล้วในคลิเราไม่ได้คุยกันเรื่องธรรมะห้านาทีวันนี้ก็ได้คุยธรรมะห้าวันห้านาทีนี้อยู่ที่อำเภอแม่สายนะครับจังหวัดเชียงรายขอสาธุคุณทุกท่านครับ